สวัสดีค่ะ คุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมองหาเครื่อง CPAP เพื่อรักษาภาวะนอนกรนและหยุดหายใจขณะนอนหลับอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าใช่ วันนี้ Philips มีนวัตกรรมทางการแพทย์ที่ทันสมัย มาพร้อมกับความใส่ใจในรายละเอียด และตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นสำหรับใช้งานที่บ้าน หรือสำหรับการเดินทาง ด้วยเครื่อง CPAP รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Philips Dreamstation Go ค่ะ ด้วยรูปลักษณ์และการใช้งานแบบพรีเมียม น้ำหนักตัวเครื่องเพียง 844 กรัม เล็ก กระทัดรัด ทันสมัยด้วยหน้าจอระบบสัมผัส มีช่องสำหรับเสียบสาย USB เพื่อชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือได้ หรูหรา มีระดับ มาพร้อมแบตเตอรี่สำหรับการเดินทาง สามารถใช้งานได้ประมาณ 13 ชั่วโมง และยังสามารถเพิ่มชุดทำความชื้นสำหรับการใช้งานที่บ้านได้อีกด้วย อุปกรณ์ของเครื่อง Dreamstation Go มีขนาดเล็ก ท่อนำอากาศเพียง 12 มิลลิเมตร Built-in Power Supply ไม่มีอะแดปเตอร์มาเกะกะเวลาใช้งาน จึงทำให้คุณลืมภาพการใช้งานเครื่อง CPAP แบบเดิมๆ ตอกย้ำความทันสมัยด้วยการดูผลผ่านสมาร์ทโฟนกับแอปพลิเคชัน Dream Mapper ที่ใช้ได้ทั้งระบบ iOS และ Android ด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัยของเครื่องรุ่น Dreamstation Go จะทำให้การใช้งานเครื่อง CPAP ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการเดินทางอีกต่อไป ไม่ว่าจะขึ้นรถ ลงเรือ หรือเดินทางโดยเครื่องบิน หรือแม้กระทั่งการตั้งแคมป์ในป่าก็สามารถพกพาไปได้ทุกที่ ทำให้คุณนอนหลับได้สนิท ปราศจากเสียงกรนและภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับ ตื่นมาพร้อมกับเช้าวันใหม่ที่สดใส นอกจากเครื่อง CPAP ที่มีคุณภาพ ภายใต้มาตรฐานแบรนด์ Philips ประเทศสหรัฐอเมริกา คุณยังจะได้รับการบริการหลังการขายที่ดี เพราะบริษัท MIC เป็นผู้ให้บริการและจัดจำหน่ายเครื่อง CPAP ในประเทศไทยมายาวนานกว่า 20 ปี มีศูนย์บริการที่ได้มาตรฐาน มีทีมขายและทีมช่างที่พร้อมจะดูแลลูกค้าตลอดอายุการใช้งานเครื่อง จึงทำให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยค่ะว่า ถ้าซื้อเครื่อง CPAP Philips กับเรา ท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่บริษัท Medical Intensive Care ยินดีให้บริการค่ะ เพราะการนอนคือจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดี ทุกที่ที่คุณไปให้ Dreamstation Go ไปกับคุณ Anywhere you go, Dreamstation Go.